สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผม อยู่ที่วังเวียงนะครับสปป.ลาวนะครับ อยู่ ริมน้ำซองเลยนะครับ เมื่อวานอยู่หลวงพระบางนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนสถานที่ มาวังเวียงนะครับ โดยการ โดยสารขึ้น นั่งรถไฟมานะครับ นั่งรถไฟจากหลวงพระบางมา หลายๆท่านนะครับ คงจะเคยสัมผัสบรรยากาศ ที่วังเวียงแล้วนะครับ แต่หลายท่าน ยังไม่เคย มาที่นี่นะครับ สัมผัสบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ มองจากมุมนี้นะครับ วิวสวยมากนะครับ มองวิวภูเขาที่เป็นโขดหินหน้าผา เดี๋ยวขึ้นบันไดไม้ไปไม้ไผ่ไปอยู่กลาง ริมน้ำเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ มาที่ วังเวียงนะครับ ตอนนี้เดินอยู่บนสะพานไม้ไผ่ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศกันนะครับ ให้ชมบรรยากาศกัน เดี๋ยวเอากล้องหลังก่อนนะครับ เป็นยังไงครับ ธรรมชาติของวังเวียงนะครับ สวยงามไหม ท่านไหนเคยมาบ้างนะครับ เมื่อคืนผมพักที่บังกะโลนะครับ บังกะโลโน่นนะครับ สีแดงๆอันนั้นนะครับ ที่มี 3 4 5 6 7 หลังนะครับ คืนละ 1,500 บาท มี 4 เตียงนะครับ สามารถ เข้าพักได้8 คนเลยทีเดียวนะครับ คุ้มมากนะครับ คุ้มมาก ให้แพง ดูน้ำซองนะครับ น้ำซอง น้ำไม่ลึกนะครับ น้ำไม่ลึก น้ำไม่ลึก แต่ว่าเขาล่องเรือหางยาวได้ สามารถพายเรือคายักได้ นักท่องเที่ยวเยอะมาก เมื่อวานล่องมาตลอดเลยนะครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆสวยงาม อากาศยังสดใสนะครับที่นี่ ท่านไหนเคยมาบ้าง ท่านไหนเคยมาบ้างนะครับ สวยไหมสวยไหม วิวสวยมากนะครับ ด้านฝั่งด้านขวามือผมรู้สึกว่า ตอนคืนมานะครับ จะเป็นถนนคนเดิน ตอนคืนจะเป็นถนนคนเดินนะครับ แต่เมื่อคืนเราจะไปเข้าพักตรงแถวถนนคนเดินนี่แหละนะครับ แต่ว่า เต็มนะครับ ไปไม่ได้ พักไม่ได้นะครับ บรรยากาศวังเวียงตอนเช้าๆนะครับบอลลูนขึ้นไปไหนหมดแล้ว เมื่อกี้บอลลูนขึ้นไป 4-5 อันเลยนะครับบอลลูนขึ้นไป 4-5 อันเลยนะครับลอยขึ้นท้องฟ้าไป จุดที่พักตรงนี้นะครับ ก็สามารถพักได้นะครับ แล้วก็สั่งอาหารนะครับ สั่งอาหารมานั่งดื่มนั่งทานที่นี่ได้เลยนะครับ ตรงริมน้ำนะครับ จะมีโต๊ะให้นั่งของร้านอาหารอยู่ ตอนกลางคืนมีคนมาหาปลาด้วยนะครับปลาธรรมชาติ เห็นเอามุ้งเอาสวิงมาซ่อนปลากันนะครับตอนกลางคืนมา มีข้องมาอันนึงนะครับขัดเอวมา ธรรมชาติสวยมากนะครับภูเขาโขดหิน วันนี้น่าจะไปเที่ยวชมถ้ำสีฟ้านะครับแล้วก็ บุรังกูล2นะครับเมื่อวานผมไปที่ บุรังกูล1มานะครับ แล้วก็ขึ้นไปถ้ำปู่คำ ขึ้นไปถ้ำปู่คำโอ้โห เขาบอกว่าขึ้นไป100 เมตรแต่จริงๆแล้วขึ้นไป300 เมตรแล้วแหละนะครับ ปวดขาเลยทีเดียวนะครับก่อนจะถึงถ้ำเนี่ยนะครับประมาณ80 องศาได้เลยนะครับความสูงชัน ดีไม่ร้องไห้ลง <laughs> ตอนเช้าๆบรรยากาศ สวยมากเลยนะครับ ริมน้ำส่องที่วังเวียง โดยสารรถไฟมาจากหลวงพระบางนะครับโดยสารรถไฟมาจากหลวงพระบาง ประมาณ1 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับประมาณ1 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว น่าจะไกลอยู่นะครับแต่ว่าก็ความเร็วของรถไฟเนาะ หลายท่านคงเคยมานะครับหลายท่านคงเคยมาที่นี่กัน สวยมากบรรยากาศดีมากๆเลยตอนเช้าๆ ท่านไหนเคยมาบ้างเล่าสู่กันฟังนะครับ คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังนะครับที่ไหนสวยนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรกของ ผมนะครับที่มาที่นี่ เดินออกมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆสดใสมากน้ำไม่ได้ลึกนะครับแต่ว่า น้ำค่อนข้างที่จะไหลแรงอยู่ ล่องเรือได้สบายเลยนะครับ ล่องเรือได้สบายมีเรือหางยาว ให้ชมกัน มีนักท่องเที่ยว มาแล้วได้ยินเสียงมาเรือมาแล้ว วิวสวยมาก ตอนกลางคืนนี่คนเต็มเลยนะครับตรง จุดที่พักที่ให้นั่งดื่มนั่งกินตรงนี้นะครับ ลูกค้าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ เป็นไงบ้างนะครับวังเวียงตอนเช้า โขดหินหน้าผาสูงสวยงามเลยทีเดียวนะครับ หลายคนคงเคยมาที่นี่นะครับ แต่นำพลหมูย่างเกาหลีเพิ่งมานะครับเพิ่งมา ก็เอาวิวตอนเช้ามาฝากกันนะครับเอาวิวตอนเช้ามาฝากกันเอาวิวสวยๆตอนเช้าๆมาฝากกัน บอลลูนยังไม่ขึ้นเลยโอ้โน่นพารามอเตอร์อยู่ข้างบนโน่น ตรงนั้นจะมีหอรับมอเตอร์ละลานนะครับ มีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะเลยนะครับ เราไม่ได้มากับทัวร์นะครับ เรามาเองนะครับ ผมจอดรถไว้ที่สถานีรถไฟหลวงพระบาง รู้สึกว่าจะคืนละเขาบอกว่าคืนละ 50,000 หรือเปล่า เนาะ ไม่แน่ใจนะครับ จอดรถไว้ที่สถานีรถไฟหลวงพระบาง แต่ขากลับเราค่อยไปจ่ายตังค์ ตอนที่เอารถออก ไม่แพงนะครับไม่แพงฝากรถได้สบาย แต่ว่าปลอดภัยหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่า ก็จอด ตากแดดไว้เฉยนี่แหละนะครับ จอดตากแดดไว้กลางแดดไม่มีร่มเหมือนกับในสนามบินสุวรรณภูมิ วิวสวยมากภูเขาเป็นนี้ทั้งหมดเลยนะครับ รอบวังเวียง ที่ผมไป นั่งรถไปเที่ยว ตอนบ่ายๆเมื่อวานได้นั่ง เหมารถ 700,000 เหมารถเที่ยวชมวังเวียงกันนะครับสถาน ที่ไหนสวยๆก็ให้เขาพาไป 700,000 กีบ ก็ประมาณ 1,000 บาท หากใครไม่รู้จักใครไม่รู้จักขึ้นรถที่ไหนนะครับ มาลงที่สถานีรถไฟวังเวียงแล้วก็มันจะมีคิวรถสองแถวอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ ราคาก็ใกล้เคียงกันเลยแหละนะครับ 600,000 700,000 ก็ 1,000 บาทนี่แหละทั้งวัน 600,000 700,000 นี่แหละนะครับ ผมเหมาเมื่อวานก็เหมารวมไปชมสถานที่สวยๆบุรกูล แล้วก็ถ้ำสีฟ้า แต่ยังไม่ได้เข้าไปมันค่ำก่อน เวลาไปหมดที่บุรกูลหนึ่งก่อนเพราะว่าขึ้นไป ถ้ำปู่คำ ขึ้นไปถ้ำปู่คำ ลงมาก็ให้เขาพามาหาที่พักกันนะครับเขาก็พาไปทุกที่แหละเราเลือกหลายๆที่ไป ไม่ถูกใจเราก็เปลี่ยนสถานที่เพราะเราเหมาไว้แล้ว เพราะเราเหมาขาดตัวไว้แล้วนะครับ 1,000 บาทก็ประมาณ 700,000 นี่นะครับแต่ว่า หากเราไปแลกก็เขาจะตีเรทต่ำให้เรานะบางครั้ง ให้แค่630นะครับ630 กีบ จะให้ดีนะครับเราไปแลกที่แลกเงินเลยนะครับแลกเงิน จะไม่ต้องเสียเปรียบเขานะครับเวลาไปซื้อของนะครับ ผมก็เตรียมตัวแล้วนะครับตอนนี้ก็แลกเงินกีบไว้เรียบร้อยนะครับแลกเงินกีบไว้ เราไม่ต้องใช้เงินบาทก็ได้ใช้เงินบาทเราเขาตีให้เราต่ำเกินนะครับ จะเล่าให้ฟังนะครับเมื่อวาน ผมไปกินข้าวที่หลวงพระบาง คนงานเขาอยู่นะครับคนงานเขาอยู่แต่เท่าแก่เขาไม่อยู่เขาบอกว่า เท่าแก่ไม่อยู่นะครับเขาไม่กล้ารับเงินบาท <laughs> แบบนี้ก็มีนะครับผมก็เลยได้ให้ GPS พาไปร้านแลกเงินที่ ในเมืองหลวงพระบางนะครับที่ตรงข้ามร้านกาแฟในเมืองหลวงพระบางตรงข้ามร้าน แยกที่มันจะมีอเมซอนอยู่นั่นแหละนะครับ ทุกคนมาแล้วนะครับเรือ เรือหางยาว เต็มเลยนะครับ ไล่กันมาเลยนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ 1 2 3 4 5 5 คันเลยนะครับ เรือหางยาวของนักท่องเที่ยวมาชมวิวตอนเช้าๆกันนะครับ โอ้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับให้ดูข้างหลัง ธรรมชาติที่นี่ยังสวยงาม น่าท่องเที่ยว แต่โดยรวมๆก็เป็นเที่ยวแบบเชิงธรรมชาตินี่แหละนะครับ แต่ถ้าจะเที่ยวจริงๆก็บ้านเราก็สวยสวยมากด้วยนะครับ การเดินทางสะดวก แต่ที่นี่ ผมบอกเลยว่ามันไม่สะดวกนะครับ ขนาดเป็นที่ท่องเที่ยวแบบ ผู้คนให้ความสนใจ อย่างวังเวียงเนี่ยนะครับ ถนนยังผุพัง บางที่ไป บุรกุล2เนี่ยนะครับ เป็นทางแดง เขาบอกว่าเป็นทางแดงเข้าไปกิโลครึ่ง คนขับรถเล่าให้ฟัง แต่ผมยังไม่ได้ไป ที่ไปบุรกุล1ถนนผุพัง แทนที่เขาจะพัฒนาถนนให้ดีๆนะครับ เป็นแหล่งรวมนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากๆด้วย ไปแล้วนะครับเรือหางยาว ของนักท่องเที่ยวนี่ไงนะครับ เช้าบรรยากาศสดใสบรรยากาศดีมากๆเลย สวัสดีทุกท่านนะครับที่ผ่านเข้ามานะครับนำพลหมูย่างเกาหลี วันนี้พามาชม บรรยากาศสวยๆนะครับอยู่ที่วังเวียงสปป.ลาวนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไลฟ์สด วันนี้นะครับเดี๋ยว รอบใหม่เข้ามาไลฟ์ใหม่กันนะครับเราไปสถานที่สวยๆเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ชมกันนะครับ